ก็สืบเนื่องจากข้อเมื่อกี้เลยครับพอเวลาเราเมื่อก่อนเนี่ยนะโม implement ลูกค้าที่มันเป็นลูกค้า global ก็คือลูกค้าต่างประเทศแล้วก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจใหม่ๆของเมื่อก่อนมันชื่อ LF Logistics เดี๋ยวนี้ก็เป็น Merck ก็คือเราก็จะได้ implement หรือไม่ก็ migration ลูกค้าที่แบบยากๆอะที่เช่นแบบรองเท้า Adidas Nike อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ค่อยมีใครอยากทำพอเราได้เข้าไปทำปุ๊บเราก็จะเห็น เขาเรียกถ้าภาษาธุรกิจเลยเขาก็จะเรียกว่า pain point หรือว่าจุดบอดที่ทุกธุรกิจต้องเจอพอทุกธุรกิจต้องเจอเรารู้แล้วเราแก้ได้เราเหมือนแบบเรารักษาอาการนี้ได้อะเราก็เลยจับจุดได้ว่าเฮ้ยจริงๆอะเขาต้องการจริงๆนะคนที่มันจะมาพัฒนาเรื่องพวกนี้แบบเข้าใจหรือแม้แต่กระทั่งถ้าสมมติว่าเรามีลูกค้าที่ต้องการทำคลังอาหารแต่เราไม่มีความรู้เรื่อง HACCP อะเขาก็ต้องไปจ้างพวก audit หรือจ้างอะไรอยู่ดีแต่ว่าถ้าเรารู้เราก็สามารถที่จะทำให้เขาได้เลยตั้งต้นระบบให้เขาไปขอเราได้ซึ่งลูกค้าก็อยากได้คนแบบนั้นนะ แบบจ้างเซตเดียวจบได้ทุกอย่างที่ต้องการก็เลยออกมาทำเป็นโปรเจกต์จบประทานที่ค่อนข้างจะ ครอบคลุมระดับหนึ่ง ช่วงแรกๆอ่ะจะเป็น shelving ก็คือติดตั้งพวกwarehouse location นะครับที่มันจะเป็นพวกแบบ long span เป็นเหล็กหรือเลทวางของใหญ่ๆวางพาเลทได้อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีหลักๆเนี่ยก็จะเริ่มทำเป็นตัว ASRS แต่ว่า ASRS เนี่ยทำได้แค่2โปรเจกต์เพราะว่าแล้วก็กลับมาทำงานประจำเพราะว่าซัพพลายเออร์มันค่อนข้างเฉพาะแล้วก็ตัวงานมันค่อนข้างนานกว่าที่จะได้โปรเจกต์จบแล้วก็อีกตัวที่เป็นความถนัดส่วนตัวเลยก็จะเป็นพวก WMS ก็คือ Warehouse Management System เรามี solution นึงเรารู้จักค่อนข้างจะหลายระบบไม่ว่าจะเป็นระบบจากฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปหรือแม้แต่กระทั่งฝั่งเอเชียเองเนี่ยเรารู้จักค่อนข้างหลายตัวเรามี contact เพราะเราเจอลูกค้ามาเยอะก็เลยทำเรื่องพวกนี้เป็นหลักซึ่งมันก็เป็นส่วนใหญ่ที่ warehouse ต้องการหลักๆเลย อำนาจการบริหารหรือการต่อรองมันจะค่อนข้างสูงเพราะว่าเราเป็นคนในองค์กรแล้วก็ด้วยตำแหน่งหน้าที่ของเรา มันสามารถที่จะต่อรองหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรได้ตลอดเวลาอยู่แล้วตามความเหมาะสมที่เราเห็นแล้วก็ พอความเห็นจากทีมเราผ่านเราก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้เลยแต่ปัญหาก็คือเราจะต้องรับ KPI แบบยาวๆแบบต่อเนื่องแบบ end to end อะใช้คำว่าทำเป็นไปทำเป็นออกแต่ว่าถ้าฟรีแลนซ์น่ะก็คือเรารับผิดชอบตามสัญญาฉะนั้น contract ของเราจะต้องชัดเจนมันจะต้องเคลียร์มันจะต้องเคลียร์ว่าเราจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้างครับแล้วก็ คำพูดของเราจะเป็นนายเราเลยนะถ้าเป็นฟรีแลนซ์ก็คือเรามีอิทธิพล ในด้านการแนะนำแต่ว่าสุดท้ายอำนาจการตัดสินใจทั้งหมดก็จะอยู่ที่คนจ่ายเงินก็คือลูกค้าจะไม่ได้เหมือนกับงานประจำที่ทุกคนจะต้องฟังเรายกเว้นหัวหน้าเราก็คือผู้บริหารระดับ C level แหละที่เขามีอำนาจที่จะมาเปลี่ยนแปลงคำพูดเรา ก็จะต่างกันประมาณนี้แหละ ผมมองว่าพอมีคำว่าฟรีแลนซ์เข้ามาในชีวิตนะครับฟรีแลนซ์มันตามมากับความไม่มั่นคงในเรื่องการเงินเนาะไม่ว่าจะสายไหนก็ตามยกเว้นว่าคุณแบบโอเค CEO ก็คือฟรีแลนซ์ชนิดหนึ่งนะถ้าอย่างนั้นนะเขาแบบรับเดือนเป็นแสนแต่โม่อะมันเป็นโปรเจกต์หนึ่งอาจจะ3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยกว่าเราจะได้แบบแสนสองแสนมาแล้วก็หารกันไปว่าเราได้เฉลี่ยที่เท่าไหร่ งบประมาณที่เราต้องบริหารนะครับมันก็จะต้องดูแบบ50 30อะไรอย่างเงี้ยอาจจะ budget สำหรับค่าเดินทางได้เท่านี้ไม่เกินมันก็ต้องเกี่ยวค่าทางด่วนไปด้วยก็เลยจะเป็นเรื่องที่มันจะต้องมานั่งกังวลว่าเงินที่เรากันไว้มันจะพอหรือเปล่าที่เรากะเอาไว้สำหรับ6 เดือนกว่าจะเบิกได้ว่า ในบริษัทมันจะเปิด PO กัน clearance กันประมาณแบบ180 วันเนาะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเผชิญว่าเฮ้ย180 วันหลังจากกว่าเราจะได้เงินก้อนสุดท้ายปิดโปรเจกต์เราจะยังมีชีวิตรอดอยู่ไหมหรือว่าเราจะเรียกเก็บแบบกระจายลูกค้าก็คือแบบทำ2 ถึง 3โปรเจกต์ run พร้อมๆกันแต่ว่าสายป่านเราก็ต้องยาวทีมเราก็ต้องเยอะแล้วก็อาจจะต้องมีแบบ กองทุนอาจจะเป็นกองทุนส่วนตัวกู้ยืมธนาคารใดๆก็ตามที่จะเอามาใช้มองระยะยาวซึ่งถ้าเป็นฟรีแลนซ์ปกติอย่าง ที่ไม่ใช่สายเฉพาะทางเขาน่าจะไม่ได้ค่อยกังวลเรื่องพวกนี้เขาก็แค่แบบอะไรอะวาดรูปวาดสเก็ตภาพอะไรหรือว่าทำแฟ้มทำไฟล์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะอาจจะได้ job ได้เงินเลยแต่ของน้าไม่ใช่จะต้องแบบโปรเจกต์จบก่อนถึงจะแบ่งมาเป็นส่วนๆได้ก็จะกังวล มันต้องดูว่าควบคุมในลักษณะไหนในแง่มุมไหนดีกว่าฟรีแลนซ์นะครับเราอิสระเนาะเวลาของเราอิสระเราจะไปตรงไหนยังไงก็ได้ไม่มีกฎระเบียบอะไรมากมายแต่ว่าความเสี่ยงหลายๆด้านมันสูงอาทิเช่นการเดินทางไปไซต์งานอะไรเงี้ยก็จะมีความเสี่ยงอยู่แล้วหรือว่าเรื่องสถานะทางการเงินในแต่ละเดือนที่เราจะต้องนั่งลุ้นว่าจะรอดไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความเสี่ยงสูงส่วนงานประจำเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงที่มันปลอดภัยมั่นคงครับแล้วก็มันแน่นอนอย่างน้อยๆทุกวันที่28เงินเดือนออกแน่นอนมันไม่จำเป็นจะต้องรอเบิก60วันแล้วมันรู้ว่าเช็คจะเด้งหรือเปล่าครับแล้วก็มันสามารถที่จะสร้างทีมงานหรือว่ากลุ่มคน ที่เราต้องการที่จะร่วมงานด้วยในระยะยาว ได้ครับซึ่งตอนนี้เราเป็นไฮบริดมันจอยกันทั้งคู่แหละ เราเลือกที่จะสร้างระบบงานทีมหรือว่าการบริหารงานแบบยั่งยืนสบายๆไม่ต้องแบบเดือดร้อนอะไรมากมายแต่ว่าณขณะเดียวกันก็มีการปรับปรุงพัฒนาไปด้วยเรื่อยๆครับ
แรงจูงใจหลักในการทำงานฟรีแลนซ์การขายของออนไลน์คือการอยากมีอิสระในการทำงานบริหารเวลาของตัวเองค่ะ การทำงานแบบนี้ทำให้สามารถเลือกสินค้าที่ชอบมากมายได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำหรือคอนเทนต์และการพัฒนาทักษะใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกสนุกและมีความสุขกับงานทุกวันค่ะพี่มองว่าการทำงานฟรีแลนซ์ขายของออนไลน์เป็นโอกาสที่ดีในการเติบโตและพัฒนาทักษะ ในด้านเวลา เช่นเดียวกันค่ะทั้งการตลาดการสื่อสารกับลูกค้าและการทำงานจึงเป็นแรงผลักดันให้อยากเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะเพื่อพี่จะได้สร้างรายได้อย่างมั่นคงด้วยตัวเองพี่คิดว่า งานขายของออนไลน์มาจากความต้องการดูแลครอบครัวของพี่อยากมีรายได้เพิ่มมากขึ้นของพี่มันจะช่วยสามารถให้ทำงานที่บ้านได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นและยังใช้ความชอบในการขายและพูดคุยกับลูกค้าสร้างรายได้ด้วยตัวเองค่ะ
พี่เริ่ม TikTok และ Shopee ค่ะเป็นการขายใช้ทั้งแพลตฟอร์มสองแพลตฟอร์มนี้ควบคู่กันค่ะสินค้าส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าและสินค้าต่างๆหลากหลายแต่ละแพลตฟอร์มมีลักษณะแตกต่างกันมากค่ะ เน้นการอัปเดตรายได้รายละเอียดสินค้าทำคอนเทนต์ทำโปรโมชั่นและตอบคำถามลูกค้าอย่างรวดเร็วค่ะ พี่จะยกตัวอย่างเช่น TikTok นะคะ TikTok พี่ก็จะทำเป็นคอนเทนต์วิดีโอสั้นใช้เพลงแฮชแท็กและเอฟเฟกต์เสียงวิดีโอคอนเทนต์ที่น่าสนใจทำให้รีวิวสินค้าหรือแสดงวิธีการใช้สินค้าเพื่อดึงดูดผู้ชมค่ะอย่างเช่น Shopee พี่จะเน้นขายหน้าร้านคำอธิบายสินค้าลูกค้าจะดูรูปสินค้ารายละเอียดสินค้ารีวิวและราคาคะแนนการขายแต่ละร้านค้าในระบบของตัวมันค่ะเช่นระบบตะกร้าอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นมีการชำระเงินการแข่งขันสูงขึ้นเรื่องราคาและรีวิวต้องการกระตุ้นรีวิวลูกค้าให้มีคะแนนสูง เพื่อที่เราจะสร้างความน่าเชื่อถือให้ลูกค้าสนใจเลือกสินค้าของเราที่คุ้มค่าค่ะ แพลตฟอร์มที่พี่ใช้โปรโมทก็คือหลักๆก็คือ Shopee และ TikTok นี่แหละค่ะ ถ้าหากจะให้พี่เปรียบเทียบระหว่างการทำงานประจำกับการขายของออนไลน์แบบฟรีแลนซ์จะเห็นได้ว่าทั้งสองรูปแบบมีลักษณะงานที่รับผิดชอบแตกต่างกันค่ะแตกต่างกันอย่างชัดเจนงานประจำที่พี่เคยทำจะเป็นแบบพนักงานจะมีหน้าที่และมีขอบเขตการทำงานอย่างชัดเจนค่ะเช่นทำตามนโยบายของบริษัทหรือองค์กรรายงานตัวหัวหน้าแต่ละวันปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกกำหนดไว้รับผิดชอบส่วนใหญ่จึงอยู่ในกรอบของหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายค่ะแต่ในทางกลับกันการทำงานแบบขายของออนไลน์ในรูปแบบฟรีแลนซ์จะมีความรับผิดชอบและอำนาจในการตัดสินใจที่มากขึ้นกว่าเพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวพี่เองทั้งนั้นตั้งแต่การเลือกสินค้ามาขายการตั้งราคาการวางแผนการทำคอนเทนต์การจัดโปรโมชั่นรวมไปถึงการบริการลูกค้าและบริการหลังการขายซึ่งหมายความว่าเราต้องรับผิดชอบทั้งผลลัพธ์ที่ดีและไม่ดีด้วยตัวเองแต่ในขณะเดียวกันยังเป็นอิสระในการตัดสินใจไม่ต้องรอคำสั่งจากใครค่ะในความรู้สึกของพี่การขายของออนไลน์ให้ความรู้สึกอิสระมากกว่างานประจำอย่างชัดเจนค่ะเพราะเราสามารถกำหนดทุกอย่างได้ด้วยตัวเองตั้งแต่ในการทำงานแนวทางการขายไปจนถึงวิธีการสื่อสารกับลูกค้าค่ะลูกค้าประจำถึงแม้จะมีความมั่นคงรายได้ที่แน่นอนและมีระบบสนับสนุนแต่บางครั้งก็รู้สึกจำกัดเช่นเดียวกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างคืออิสระทางเวลาเราไม่จำเป็นต้องทำงานตามเวลาเข้าออกเหมือนงานประจำค่ะแต่สามารถจัดสรรเวลาได้ตามความสะดวกค่ะตามความสะดวกของเราเช่น ถ้าเราว่างตอนกลางคืนเราสามารถส่งของในช่วงเช้าทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการบริหารเวลาของเราเองเลยค่ะรวมๆแล้วพี่รู้สึกว่าการขายของออนไลน์เป็นอิสระในการตัดสินใจมากกว่าค่ะ สำหรับพี่งานขายของออนไลน์จึงถือว่าเป็นงานที่มั่นคงในระยะยาวค่ะ ถ้าเรามุ่งมั่นมีวินัยในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การที่ไม่มีรายได้ประจำไม่มีผลต่อการใช้ชีวิต เพราะการที่ไม่มีรายได้ประจำทำให้เรามีวินัย มีวินัยในการทำงานมากขึ้นติดตามยอดขายอย่างต่อเนื่องทุกครั้ง เพราะว่ารายได้ขึ้นอยู่กับความพยายามของตัวเราเองทั้งนั้นเลยค่ะ การวางแผนล่วงหน้า เช่นทำสต็อกสินค้าจัดโปรโมชั่นตามเทศกาลและวิเคราะห์ยอดขายรายเดือนจึงสำคัญมาก รายได้จากการขายของออนไลน์ถือเป็นรายได้หลักแต่
ก็เข้าใจดีค่ะว่าการตลาดออนไลน์มันมีความผันผวนในบางครั้ง
ในช่วงรายได้ตก หรือว่ารายได้เราตกในเดือนนั้นแบบ พี่ก็จะมีแผนสำรองเหมือนกันค่ะเพื่อความมั่นคงในทางการเงินของพี่ แผนสำรองของพี่มีหลายด้านค่ะ เช่น พี่วางแผนกลยุทธ์เช่นทำโปรโมชั่นเพิ่มคอนเทนต์ใหม่ขึ้นมาเพื่อลดสินค้าที่ต้องการสูงในช่วงนั้นๆค่ะหรือหางานเสริมระยะสั้นค่ะจำเป็นสามารถทำงานออนไลน์อื่นๆหรือรับงานฟรีแลนซ์ในด้านที่เกี่ยวข้องมาทำค่ะเช่นการตัดต่อกราฟิกตัดต่อวิดีโอหรือทำวิดีโอเกี่ยวกับงานประจำไปด้วยค่ะ และทางเลือกสุดท้ายที่พี่จะเลือกก็คือแน่นอนค่ะถ้ามันไม่ไหวจริงๆพี่ก็อาจจะ ยอมกลับไปทำงานประจำเป็นตัวหลักเป็นตัวเลือกสุดท้ายค่ะหากต้องมีรายได้แน่นอนจริงๆแต่พี่จะพยายามปรับปรุงพัฒนาร้านให้อยู่รอดในช่วงรายได้ตกก่อนค่ะการวางแผนสำรองทำให้พี่รู้สึกมั่นใจและปลอดภัยในการเงินค่ะและก็ไม่ได้ลดความมุ่งมั่นในการทำงานของพี่น้อยลงค่ะการทำงานขายของออนไลน์เพราะทุกความพยายามจะช่วยเพิ่มโอกาสเพิ่มรายได้กลับมาปกติได้เร็วขึ้นค่ะ ในแง่คุณภาพชีวิตสำหรับพี่การทำงานขายของออนไลน์ทำให้คุณภาพชีวิตพี่ดีขึ้นในความยืดหยุ่นและความอิสระพี่สามารถจัดสรรเวลาตัวเองได้ดูแลตัวเองได้หรือดูแลครอบครัวได้มากขึ้นแต่ก็ต้องมีวินัยสูงค่ะว่าหากบริหารเวลาไม่ดี การที่กินเวลาส่วนตัวเกินไปมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของพี่เหมือนกันค่ะแต่โดยรวมพี่รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตพี่ดีขึ้นค่ะ